สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ นี้จะพามาดูนะครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ซึ่งชุดนี้ก็ ตอนเพาะเราก็เพาะอยู่ในถุงเล็กนะครับ ถุงอยู่ที่ประมาณ3 คูณ 8นะครับ3 คูณ 8หรือ3 คูณ 9นะครับ พอโตนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนถุง ก็จะเป็นในกลุ่มของตอนนี้ก็จะเป็น5 คูณ 12ครับ นะครับเราเปลี่ยนถุง พอเปลี่ยนถุง5 คูณ 12นะครับ พอสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราอยากขยายต่อเราก็จะไปลงในเข่ง หรือในตะกร้า ตะกร้าพวกนี้ก็น่าจะอยู่ที่15 หรือ 17 นิ้วนะครับ นะครับเราเลี้ยงนะครับ ชุดที่อยู่ในถุงชุดนี้กับชุดที่อยู่ในตะกร้าเนี่ย อายุต้นกล้าใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าการเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ครับชุดที่อยู่ในถุงนะครับ ตอนนี้ก็ความสูงอยู่ที่ประมาณเมตร นะครับเมตร 20นะครับ ถึงเมตร 50ปลายยอดนะครับ ลำต้นก็ นะครับอวบ นะครับ รากก็เริ่มจะเต็มถุงแล้วนะครับ ชุดนี้ นี่คือเราเปลี่ยนถุงเราก็เลี้ยงเอาไว้นะครับ ส่วน พออยู่ในถุงแน่นนะครับ เราก็จะมาใส่ในตะกร้า ในตะกร้าเนี่ยค่อนข้างที่จะโตเร็วมากนะครับ ชุดนี้ความสูงอยู่ที่2 เมตรนะครับ2 เมตรกว่า นะครับส่วนเนี้ย ดูลักษณะของโคนต้นนี่นะครับ จะแตกต่างจากชุดที่อยู่ในถุง ซึ่งอายุจริงๆแล้วพวกนี้นะครับ เป็นไม้อายุ ใกล้เคียงกันนะครับ แตกต่างกัน 3-4 เดือนเองนะครับ แต่เหตุใดทำไมถึงชุดนี้ถึงได้โตเร็วนะครับ เพราะเนื่องจากนะครับ ต้นไม้นะครับ เมื่อเราขยาย พื้นที่ ให้เขานะครับ ขยายถุงให้เขาการเติบโตค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ รากก็จะออกเร็ว รากมีมากยิ่งขึ้นทำให้การหาอาหารหรือการดูดอาหารมาเลี้ยงต้นนะครับ ก็จะมีมากยิ่งขึ้น นะครับ ความสูงประมาณเมตร 7อันนี้ก็นะครับประมาณ2 เมตร มันทำให้รากหาอาหารได้เยอะมากยิ่งขึ้น พออาหารเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้โตเร็ว กับหลักเดียวกันเวลาเราไปปลูกต้นไม้ในสวนนะครับ เราซื้อพันไม้ไม่ว่าจะเป็นลำไยคริสตัลหรือต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเราปลูกเนี่ย เราต้องขุดหลุมให้ใหญ่นะครับ ขุดหลุมให้ใหญ่พรวนดินให้ร่วนเติมวัสดุลงไปไม่ว่าจะเป็นใบไม้แห้งหรือว่าเป็นแกลบดิบนะครับคลุกเคล้าเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ปลูก หลักเหมือนกันคือ การเปลี่ยนถุงนะครับเราใช้หลักการเปลี่ยนถุงไปเป็นหลักการปลูกต้นไม้ในแปลงหรือในสวนก็คือเหมือนผมเปลี่ยนถุงเนี่ยจากถุง3x7เนี่ยเราขยับเป็น5x12เนี่ย นะครับแต่ว่าดินที่เราใช้คือเป็นดินร่วนนะครับดินผสมแกลบในเข่งเหมือนกันนะครับเราเอาถุงขนาด5x12เนี่ยไปลงในเข่งพื้นที่รอบเข่งเนี่ยมันก็เยอะนะครับเราก็เติมเนี่ยครับดินกับแกลบลงไป หลักเหมือนกันนะครับเวลาเราไปลงในสวนเราก็ขุดหลุมให้กว้างนะครับเติมแกลบให้ร่วน กับดินนะครับแล้วเราก็ปลูกมันจะทำให้ต้นไม้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะโตเร็ว ครับหลายคนบอกว่า ไปปลูกแล้วโตช้านะครับ ดินไม่ดีเราสามารถปรุงได้นะครับดินไม่ดีเราปรุงเสร็จเราก็อัดน้ำเข้าไปพออัดน้ำเข้าไปเยอะๆเนี่ย ต้นไม้ก็ได้น้ำนะครับดินจากที่สภาพไม่ดีก็ค่อยปรับเปลี่ยนไป นะครับการเติมปุ๋ยผมก็จะเติมในกลุ่มของอินทรีย์เคมี นี่นะครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับอินทรีย์เคมี มันก็จะ นี่คือถ้าการขาดน้ำเนี่ยครับเป็นบ่อยมากนะครับเพราะต้นใหญ่ใบหนาเนี่ยเวลาเราตีสปริงเกอร์เนี่ยครับ นี่หัวสปริงเกอร์เราจะอยู่ตรงนั้นนะครับ น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโดน ข้างล่างแล้ว มันทำให้ ข้างล่างเนี่ย โคนล่างไม่ได้รับน้ำนะครับ บางต้นที่อยู่ได้นะครับเพราะว่าดินข้างล่างเนี่ยเราจะชื้นแล้วพอน้ำลงข้างล่างพวกรากพวกนี้ก็มีการเนี่ยครับ มีการไปดูดนะครับเอาน้ำจาก ข้างล่าง ครับรากลงไปกินน้ำข้างล่างโดนความชื้นเนี่ยครับ นะครับเนี่ย มันก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยอาจจะโดนน้ำบ้างหรือไม่โดนน้ำบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่พวกรากเนี่ยมันวิ่งกระจายลง นะครับเนี่ยเราลดไปเนี่ยตรงนี้ยังไม่โดนน้ำเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าจะมีรากอันนี้รากกำลังลงนะครับ ลงไปกินน้ำข้างล่าง ดังนั้นนะครับชุดใหญ่ๆอย่างนี้ครับเวลาเราลงดินนะครับเราต้องทำหลุมให้ใหญ่ ครับหลุมให้ใหญ่50x50 เติมแกลบเติมอะไรลงไปนะครับผม นะครับเรามาดูนะครับ ผมก็ เมตรแปดเมตร70บาทเมตร70นะครับความสูง นะครับ ไซส์นี้ ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ดาก้าเนี่ยผมขายอยู่ต้นละ800 บาทนะครับต้นใหญ่โคนใหญ่นะครับแต่มันจะสูงยากนะครับชุดนี้ แล้วก็มีชุดที่ในถุงนี้ก็คือต้นละ250นะครับ ไซส์นี้ก็ใหญ่นะครับใบสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับมาแนะนำวิธีการเอาต้นไม้ไปปลูกหรือการเปลี่ยนถุงนะครับว่าเราต้องใส่อะไรบ้างนะครับหลักของผมตัวเดียวก็คือดินนะครับดินแล้วก็แกลบ2อย่าง นะครับเหมือนเวลาเราไปปลูกในสวนเราก็ต้องขุดหลุมใหญ่ๆนะครับเติม2ประมาณพวกนี้ลงไปนะครับผม โอเคนะครับนี่ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ2ปีให้ผลผลิตนะครับเพราะที่สวนปลูกก็ประมาณ2ปีเริ่มทยอยให้ผลผลิตนะครับบางต้นก็อาจจะต้องใช้เวลา3ปีนะครับ2-3ปีนะครับง่ายๆโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับครับสวัสดีครับ